โอ้ เมนูพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ นี่ สบายดีพี่น้องเนาะ พบพ้อกับบ่าวแก้วคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวแก้วก็หลายวันบ่ได้มาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย <laughs> 3-4 วันพี่น้อง มื้อนี้ก็มีตำถั่ว นี่พี่น้อง ปี้งปราช่อน ปราค่อ โตใหญ่เลยพี่น้องเนาะ สองโตพอละพี่น้อง <laughs> บ่มีสังหลายหลวงมื้อนี้พี่น้องเนาะ บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่อยู่นาของน้าบ่าวเพิ่น งัวควายหลายพี่น้องเอ้ย บรรยากาศเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ มา มาพี่น้องมา ค่อยๆ ค่ำเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงนำบ่าวแก้ว เมนูบ่มีหยังหลายพี่น้องเด้อ ตำบักถั่ว จัดให้เลยพี่น้องมื้อนี้ กินอาหารนี่แซ่บคือเก่าพี่น้อง มา บ่หลาย ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ติบข้าว อู้ เหี้ย ข้าวฮ้อนเลยพี่น้องเนาะ ตะเว็นสิลับดินนะพี่น้อง มา พากินพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่เห็นหุง <laughs> มาพี่น้องมา แซ่บๆ กับบ่าวแก้วมื้อนี้ ปลาค่อโตใหญ่พี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ คำใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ตำใส่ปลาร้าพี่น้อง ปลาแดก โอ้ บรรยากาศชื่นเย็นนะพี่น้องเอ้ย ตอนแลง <laughs> บรรยากาศท่งนาธรรมชาติ ธรรมชาติพี่น้องเนาะ ผักบ่หลายพี่น้องมื้อนี้ โอ้ เมนูนี่บ่าวแก้วมักเด้อพี่น้องเอ้ย กินแล้วแซ่บยามนั้น ตำบักถั่วกับปี้งปรา ผู้ใดไปใกล้บ้านใกล้เมืองพี่น้องเอ้ย ยินเสียงกะแลงควายกะแลงงัว คิดฮอดบ้านเพิ่นว่า <laughs> เนาะ ป้าพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วเขาก็ดีเลยพี่น้องเอ้ย เคี้ยวกินพี่น้องมันจะคำแล้วเนาะ เขียวๆ พี่น้องเอ้ย ตำใส่ปลาแดกพี่น้อง ตอนมัน แซ่บคักพี่น้อง กะแลงควายอยากบ่นนะพี่น้องเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย มืดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็นหุงบ่เลยเนาะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย กะแลงงัววนหลายพี่น้องเอ้ย เฮ้ย โอ้ <laughs> คำมาให้งัวหลาย เอาสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้พี่น้องเนาะฝากติดตามได้เด้อทั้งเป็นทั้งเพจทั้งเป็นทั้ง YouTube สองของบ่าวแก้วอัดตะปือพี่น้องเนาะเพจการตะปือ YouTube กับบ่าวแก้วอัดตะปือ ค่ำนะพี่น้องเอ้ยสิเป็นหุงแล้วพี่น้องเนาะขอขอบใจหลายเด้อ FC ทุกคน